เขาต่อยเหมือนชนะเลยใช่ป่ะสองยกสุดท้าย พี่เลี้ยงสั่งไงพี่ มึงดูเลยเฮียดูวัสลีนเย็ดแม่ มาหมดกระปุกเลยสัตว์
วัตลีเลยจาระบี
หน้าเราดูเลยไม่เป็นไรเลยเฮีย แต่นะตอนยกสุดท้ายแต่
แต่ยังว่าแหละที่มันดังเพราะว่า มันต่อยดีนะ หน้ามันธรรมดาหน้ามันเงียบไม่นิ่งมากเลยนะแล้วแบบ
มันดูโดน ดูหน้าบวมเนี่ยแล้วโดนเยอะนะ
เก็บอาการมากเลยแล้วแบบ
ไอ้
มึงยังเอาหมวกมาให้มันใส่อีกสัตว์ใส่ว่าเขาเรียนใส่มันไอ้เหี้ย
เราแตกเหรอ
แตกยกสุดท้าย ปลายยก
ไอช็อกโกแลตนะถ้าไปเจอไอตัวญี่ปุ่นที่รออยู่นะถ้ามันไปเจอโดนเก็บแน่นอน ไอตัวนั้นแม่งโคตรโหดอ่ะญี่ปุ่นนะ
เรื่องต่อยไม่อยู่เหมือนกันเลย
โหดกว่าไอ้นี่อีกมัน เดี๋ยวค่อยส่งคลิปให้ดูเลย โดนทุบแน่นอนเนี่ย เอาวะ
แล้ว
เอาวะ
Ladies and gentlemen, here in Madison Square Garden, we go to the scorecards. Valesca Roldan scores it 113, 113. He has it even.
อีเวนว่ะเฮ้ยเท่ากันว่ะ
13 113
Glenn Feldman both score the contest 114 to 112. The winner by majority
เฮ้ย 114 112 ให้โรมันอ่ะ
มาแล้ว
ให้โรมันอ่ะ
And new
ศรีสะเกษ